สวัสดีค่ะ สำหรับเรื่องเงินดิจิทัล10,000 บาทเนาะค่ะ วันนี้ก็จะมาอัปเดตว่าสามารถซื้อสินค้าอิหยังได้บ้างเนาะค่ะ รวมมาให้แล้ว10อันดับสินค้ายอดนิยมเนาะมาฟังกันเลยค่ะพี่น้อง สำหรับโครงการเงินดิจิทัล10,000 บาทของรัฐบาลไทยได้เริ่มขึ้นแล้วเนาะค่ะ เมื่อวันที่ 1 พฤษภาคม 2567 โครงการแจกเงินดิจิทัลให้ประชาชนที่มีรายได้บ่เกิน 70,000 บาทต่อเดือน หรือมีเงินฝากรวมกันทุกบัญชีบ่เกิน 500,000 บาทเนาะค่ะ ต้องมีอายุ 16 ปีขึ้นไป หลายคนสงสัยว่าเงินดิจิทัล10,000 บาท สามารถซื้ออิหยังได้บ้าง มื้อนี้ก็จะมาสรุปให้ฟังกันเลยเนาะค่ะ 10 อันดับสินค้ายอดนิยมที่ใช้เงินดิจิทัล10,000 บาท ได้แก่ 1. อาหารสด 2. อาหารแห้ง 3. เครื่องดื่ม 4. ขนมขบเคี้ยว 5. ผลิตภัณฑ์ทำความสะอาด 6. ผลิตภัณฑ์ซักผ้า 7. ผลิตภัณฑ์ดูแลร่างกาย 8. ผลิตภัณฑ์ดูแลบ้าน 9. ผลิตภัณฑ์อิเล็กทรอนิกส์ และก็10เนาะค่ะ ผลิตภัณฑ์แฟชั่นเนาะค่ะ เงินดิจิทัล10,000 บาท สามารถใช้จ่ายได้กับสินค้าอุปโภคและบริโภคทั่วไปเนาะค่ะ ยกเว้นเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ยาสูบ กัญชา ใบกระท่อม เป็นต้นค่ะ ฝากทุกคนชมคลิปต่อไป ฝากกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องน้อยๆในเด้อจ้าทุกคน